อ่าวันนี้ พาเจ้าป้าเที่ยวเจ้าป้าแนะนำสถานที่หน่อย เดินเดินนำเลยเดินนำเลยที่นี่ที่ไหนครับ
นี่เหรอ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ้าว ไม่ฮู้บ่ฮู้
ไม่รู้นะเนี่ย
อะไรอ่ะ แล้วมีรถไฟให้นั่งด้วย
มีรถไฟด้วย
อ่า
มาเป็นครั้งที่สองเอง
มาเป็นครั้งที่สองละยังจำชื่อไม่ได้ พบรักหรือเปล่า นี่ที่นี่มี มีนั่งรถไฟด้วย อ่ารถไฟกำลัง เข้าสถานีนะครับ โอ้หัวกระสุนด้วย อันนี้ เวียงจันทร์คุนหมิงแน่นอน ถ้านั่งรถไฟนะครับก็เด็กๆก็จะมาขึ้นนี่นะครับ ตั๋วคนละ เจ็ดสิบบาท
โอ้
ที่นี่ก็จะมีกิจกรรม adventure ให้เด็กๆด้วยนะครับ มีนั่งรถไฟด้วย มี แกะ อยู่ตรงเส้น มาทางแม่ขีครับ อำเภอแม่ริม เชียงใหม่ อ่ารถไฟออกแล้วครับรถไฟออกแล้วครับ มุมนี้ก็จะเป็นรถ รถไม้ครับ เป็นส่วนของรถไม้ รถไฟ ยี่สิบ รถมงยี่สิบ มีแกะด้วยครับ ชีพเฮาส์ เรามาดูชีวิตแกะครับ อ้าวรถติดทรายแล้ว รถติดทรายเรียบร้อยแล้วครับคุณหนูหนู วินไหมวินไหมอ้าวไม่ต้องวินดันเอา <laughs> โอ้โหนี่เขาเข็นกันอย่างนี้นะครับ <laughs> ที่แกะก็กินหญ้าเอ้ยกินหญ้าอย่างเดียวเลย ไอ้ ไอ้ เห็นแกะแถวนี้ไหม นะ แม่ แบบแกะมันร้องไงครับ อ่าแกะร้องให้ฟังละอ่ะ โอ้กิน ว่าไง หืม สำหรับคุณหนูๆนะครับครอบครัว ที่ต้องการมา adventure นะฮะ สามารถมากิจกรรมที่นี่ได้เนี่ยรถเข็นนี่ก็เหนื่อย เนี่ยสนุกฮะเนี่ยเข็นกันไปเข็นกันมาอย่างนี้ นี่ครับแน่นอนกว่าครับ ทรายหนึ่งกอง สบายเลยครับ หาอะไรกันเนี่ยฮะ มีอะไร จิ้งหรีด เกิดเฉยๆ นี่นี่สองตีนี่ก็ขุดทรายเหมือนกันนะเออทรายสองกอง หาอะไร นี่ นี่ก็เป็นรางรถไฟ
อ๋อนัดกันเมื่อวานนี้คือกันมาเจอวันนี้
สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์หลวงพระบางวันที่สองถึงวันที่สี่ธันวาคมสองห้าหกห้าเข้าออกด่านห้วยโกนจังหวัดน่านระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลขับสามชั่วโมงถึงรถเก๋งไปได้รถสี่คูณสองไปได้สนใจติดต่อบก.วิเชษฐ์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด